อ้าว เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ขณะนี้ที่กำลังฟังอาตมาภาพ อาตมาภาพมื้อนี้ก็จะได้แสดงธรรมเทศนา เกี่ยวกับความรู้ต่างๆ บ่ว่าสิเป็นความรู้รอบตัว ความรู้รอบพระพุทธศาสนา เกิดมาแล้วเฮ็ดจั่งใด ไปจั่งใด มื้อนี้อาตมาภาพ เอิ้นหลวงพี่ก็ได้เนาะ อันความเป็นมาของอีสานบ้านเฮานี่ อีสานบ้านเฮาเนี่ย ตั้งแต่ก่อนแต่กี้เนี่ย สิเป็นคนฮักแพงกัน ตั้งสมัยอาตมาเป็นเด็กน้อย ก็ได้เห็นได้ประสบการณ์ผ่านมาแล้ว ความเป็นอีสานสมัยแต่กี้นี่ ญาติโยมทั้งหลายก็บ่ฮู้ ก็สิฮู้จักหรือว่าบ่ฮู้ ว่าจะเฮ็ดทำมาหากินหยังก็ซ่าง คนอีสานนี่สิบ่ลืมกัน ลืมพี่ลืมน้อง สิย่างไปไสก็ถามหากันกินแต่ข้าว มาเด้อแม่ใหญ่เอ้ย มากินข้าวเด้อ ความเป็นอีสานบ้านเฮา ความฮักแพง บัดนี้สมัยปัจจุบันเด้อ บัดนี้ สมัยปัจจุบันนี่ก็มีอยู่ ความเป็นพี่เป็นน้องนี่ก็ถือว่าห่างแหน่จักหน่อย ห่างจั่งใดติ ต่างคนต่างทำมาหากิน ผู้ใดได้แฟนได้สามี ก็แยกครอบครัวกันไป มันมีเด้ เฮือนหลังหนึ่งทุกข์ เฮือนหลังหนึ่งรวย บัดทีนี้ก็ กูทำมาหากินพ่อกู มึงก็ทำมาหากินพ่อมึงไป เป็นแบบนี้ไป เลยเบิดความเป็นอีสานบ้านเฮาไปเลย ไปเลยอัตนิยาย สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ต่างๆ เนี่ย ที่กำลังฟังอาตมาภาพเว้า อาตมาก็อยากให้มีความฮักแพงกันเกิดขึ้น กินข้าวได้กินร่วมกัน เฮือนใกล้บ้านเคียง ก็อย่าสิถือว่า เฮือนนี้เฮ็ดอาหารจั่งซี้ เฮือนนี้เฮ็ดแนวกินจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดงานจั่งซั้นจั่งซี้ คันกูไปกินเฮือนมันนี่ มันก็สิย้าน กินไผกินมันดีกว่า อันแบบนี้คือลืมพี่ลืมน้อง ความลืมพี่ลืมน้องนี่เป็นตัวเดียว ที่เฮ็ดให้ผิดกันไปในที่สุด อาตมาภาพนี่ก็ สมัย ตั้งแต่ เป็นเด็กๆเด็กน้อย พี่น้องก็ผิดกันอยู่ ผิดกัน สิฆ่าตีฟันแทงกัน อาตมาก็เลย ในความเป็นเด็กเนี่ยอาตมาก็บ่ฮู้เรื่องของผู้ใหญ่ปานใด ก็จะ บวชพระเข้ามา ใหญ่ขึ้นมานี่ ก็ได้มาคิดอีกทีหลัง มันเป็นจั่งซี้ตั๊วนี้ ก็ย้อนเงินอันเดียว เงินเนี่ยสามารถที่ได้ทุกอย่าง เงินเนี่ยสามารถซื้อที่ดิน สามารถ ซื้อความสุข แต่ว่า ก็บ่ตระหนักถึงความเหมาะสมบ่ บัดทีนี้ พอจะไปซื้อนั่นซื้อนี่ เงินนี่ตัวสำคัญเด้อ ญาติโยมทั้งหลาย แต่ว่ามันก็บ่สามารถที่จะเป็นอนัตตาได้ ความพอเพียงนี่เกิดขึ้น ดีที่สุด คือจั่ง มีเฮือนหลังหนึ่ง เฮือนหลังนี้นี่ เฮ็ดงานเกี่ยวกับ บ่อนพนัน เงินเข้าบ่อนนี่บ่ต่ำกว่ามื้อละหมื่น 20,000 30,000 บาท แล้วก็มีอีกพ่อใหญ่หนึ่ง อยู่สวนลาวนี่ อันนี้สองคนนี้เป็นพี่น้องกันเด้อ อาตมาสิเว้าให้ฟัง เป็นพี่น้องกัน พ่อใหญ่นี่ เอาสิ เอาพ่อใหญ่หนึ่ง พ่อใหญ่หนึ่งกับพ่อใหญ่สองนี่เป็นพี่น้องกัน พ่อใหญ่หนึ่งนี่ สิทำอาชีพเกี่ยวกับการพนันทุกอย่าง ตีไก่ ชนควาย ชนงัว ขายเลข ขายเลขใต้ดิน เอิ้นว่าซุอย่าง ครอบครัวก็รวย พอจะรวยขึ้นนี่ก็ เฮ็ดให้เป็น โรงงานไปเลย คือความใหญ่โตของโรงการพนัน บ่ว่าสิเป็นไฮโล การพนัน ไพ่ พวกต่างๆ แล้วพ่อใหญ่สองนี่ก็ ลาวสิอยู่แบบพอเพียง นอนนา มีบ้านหลังน้อยๆ พออยู่ผัวเมีย หลังบ้านนี่ก็ปลูกบักฮุ่ง บักแตง บักฟัก บักแฟง บักพริก อยู่เล้าก็มีไก่ อยู่ในป่าก็มี อยู่ในน้ำก็มีปลา ตะไคร้ พวกหยังบ่ได้หาซื้อ หาซื้อแต่น้ำปลากับผงชูรสเท่านั้น กับเกียร์ มื้อนี้กูอยากกินไก่ กูก็ไปเอาอยู่เล้า อยากกินไข่ กูก็ไปเอาอยู่เล้า อยากกินปลา กูไปเอาในน้ำ อยากกินผัก กูไปเอาอยู่สวน ความเป็นอยู่พอเพียงของพ่อใหญ่สอง บัดนี้บ่คันโดน การงานหยังทุกอย่าง ลาวมีไร่ ลาวก็ปลูกบักแตงโม บักอึขาย บัดทีนี้ โดยทั้งสองนี่โดนถูกแบ่งที่ดินคนละ 50 ไร่ อันพ่อใหญ่หนึ่งนี่ก็เปิดบ่อนการพนัน ขยายไป พอจะขยายไปแล้วบัดทีนี้ ก็เริ่มรวยขึ้นบัด พ่อใหญ่หนึ่งรวยเด้บัดทีนี้ ทรัพย์สินเป็นล้าน พ่อใหญ่สองนี่ก็บ่งด ลาวอยู่พอลาวขายบักแตง ขายบักอึ ขายบักหุ่งไป เป็นเศรษฐกิจพอเพียง จากหลังบ้านน้อยๆ ก็สร้างกระต๊อบเพิ่มขึ้นมา เป็นที่อยู่ของลูกสาวไปบัดนี้ พ่อใหญ่หนึ่งนี่ก็พอจะการพนันเข้าทุกรูปแบบ บัดทีนี้ก็บ่พอ ก็เพิ่มขนาดไปอีกบัดนี้ บ่คันโดนตำรวจก็จับแล้ว เห็นบ่ล่ะ พอตำรวจจับแล้วบัดทีนี้ก็โดนเข้าคุก ทรัพย์สินเงินทองอิหยังเบิด อิหยังหายไปเบิดเลย ความประมาทของคนนี่คือกัน ความประมาทของคนนี่ก็เฮ็ดให้อยู่บ่เป็นสุขได้ พ่อใหญ่สองนี่ก็พอจะขายบักอึ บักแตง บักหุ่ง บักฟัก บักแฟงไป ฐานะก็ดีขึ้น ก็ปลูกไร่บักขาม ไร่บักม่วงส่งขายตลาด บัดทีนี้อาชีพก็เลยดีขึ้น มีเงินมีทอง ไทบ้านก็ฮัก ไทบ้านหวง ไปไสมาไสเข้าสมาคมง่าย นี่คือพ่อใหญ่สอง ส่วนพ่อใหญ่หนึ่งนี่ก็ติดคุกหัวโตเลย ที่ดินโรงงานเนี่ยถูกยึด ถูกยึดไปเบิด ย้อนความประมาท ความต้องการดิ้นรน ความอยากของกิเลส กิเลสอยากได้อันใด กูต้องเอามาให้ได้ เนี่ยคือความมีกิเลสตัณหา อยากได้จะเฮ็ดจั่งใดน้อ กูจั่งสิรวยไว เฮ็ดจั่งใดน้อ กูจั่งสิมีเงินมีคำ เป็นที่เชิดชูหน้าชูตา หลังจากพ่อใหญ่หนึ่งเนี่ยลาวติดคุกไปแล้ว ลูกหลานต่างๆ ก็จน จนลง ทรัพย์สินเนี่ยถูกยึด รถหมู่นี้ก็ถูกยึด ลูกหลานพ่อใหญ่หนึ่งเนี่ย ต้องไปทำงานรับจ้างพ่อใหญ่สองในการขนบักม่วงขนบักหยังไปขายในตลาด พ่อใหญ่สองนี่บ่ลืมพี่ลืมน้อง เห็นว่าพี่น้องนี่ตกทุกข์นี่ก็ซ่อยเหลือ ลาวก็เป็นที่ฮักที่หอม นี่ล่ะความอาตมาภาพก็สิขอเล่าคร่าวๆ คร่าวๆ นี่อาตมาก็อยากที่ให้ทุกคน ทุกญาติโยม ร่วมกันสามัคคีปึกแผ่นเดียวกัน อยู่ในศีลในธรรม อาตมาภาพก็สิเน้นย้ำเรื่องความเป็นบวรในพระพุทธศาสนา บวรก็บอใบไม้ บอใบไม้ก็คือบ้าน วอแหวนก็วัด รอเรือก็โรงเรียน ให้สามัคคีฮักแพงกันไว้ บ้านบ่สามัคคีกัน โรงเรียนกับวัดก็ไปนำกันบ่ได้ อันใดก็ซ่างที่ว่าเป็นฝ่ายบ่สามัคคีกัน ไปนำกันบ่รอดดอกญาติโยม อาตมาภาพก็ขอลาในการเว้าครั้งนี้ ขอให้นอนหลับฝันดี ผู้กินข้าวขอให้อิ่มแซ่บอิ่มนัว อย่าผิดอย่าตีอย่าฆ่ากันเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ